7 นิสัยคนโลกแคบและเห็นแก่ตัว คนแบบนี้อยู่แต่ในกะลา จำไว้เลยว่าหากเป็นไปได้ เราไม่ควรเสียเวลาคบหรือคุยด้วยเด็ดขาด 1. ชอบก้าวก่ายเรื่องของคนอื่น แต่พอคนอื่นทำแบบเดียวกัน กลับทำไม่ได้ คนประเภทนี้ เขาจะไม่ชอบให้ใครเห็นต่างจากเขา เวลาที่คนอื่นพูดหรือเตือน ก็กลับมองว่าเป็นการก้าวก่าย และยังอารมณ์เสียใส่อีก ในขณะที่ตัวเองนั้น วิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเขาไปทั่ว แบบที่ไม่รู้สึกผิดอะไร วิจารณ์ไปทุกเรื่อง แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆก็ไม่เว้น 2. คนที่หงุดหงิดเวลาที่ไม่ได้ดั่งใจ คนประเภทนี้มักจะอารมณ์แปรปรวน คนที่อยู่ด้วยเดาอารมณ์ไม่ถูกเลย เมื่อสิ่งที่เขาคาดหวังเอาไว้มันไม่ได้ดั่งใจ ธาตุแท้ของเขาก็มักจะเผยออกมา และที่หนักไปกว่านั้น ไม่ว่าจะหงุดหงิดมาจากไหน ก็มักจะมาระบายอารมณ์ ใส่คนอื่นที่ไม่รู้เรื่องด้วยอีกต่างหาก คนแบบนี้นิสัยแย่มาก คบไม่ได้เลยจริงๆ 3. เอาแต่ใจตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการถกเถียง การโต้แย้งหรือว่ากำลังหาคำตอบ ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่ก็ตาม แต่ในที่สุดแล้ว จะใช้ตัวเองเป็นศูนย์กลางของทุกอย่าง คนเรานี่ก็แปลกนะ ในเมื่อมีคำตอบในใจอยู่แล้ว ยังจะขอความเห็นจากคนอื่นเพื่ออะไร คงประมาณว่าไม่ได้ต้องการคำตอบ แค่ต้องการคนมาสนับสนุนความคิดก็เท่านั้น 4. ไม่เคยคิดจะขอโทษทั้งที่ตัวเองเป็นคนผิด แต่กลับมองว่าตัวเองทำถูก หรือไม่ก็รู้ตัวว่าผิดแต่ก็ไม่ยอมรับ ไม่กล้าขอโทษคนอื่น และที่แย่ไปกว่านั้น คืออาจจะขอโทษแบบส่งๆ ขอโทษแบบไม่มีความจริงใจ 5. คนอื่นต้องเป็นฝ่ายยอมให้ตลอด คนประเภทนี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ก็มักจะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาล และก็ต้องให้คนอื่นเห็นด้วยกับสิ่งที่ตัวเองทำ แม้บางครั้งคนอื่นอาจจะไม่ชอบก็ตาม แต่การที่คนอื่นยอม มันก็ไม่ได้แปลว่าเขากลัวนะ แต่มันคือการรักษามิตรภาพมากกว่า 6. หากช่วยเหลือใคร ก็มักจะทวงบุญคุณทีหลัง คนประเภทนี้ถ้าทำอะไรสักอย่าง ต้องหวังผลอยู่แล้ว คุณเองก็อย่าชะล่าใจ อย่าคิดว่าเป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆ แล้วไม่สนใจ และปล่อยให้คนอื่นทำทุกอย่างแทนเรา อย่าคิดว่าเขาใจดีเพราะการช่วยเหลือเรา บางทีก็เพื่อให้รู้สึกถึงบุญคุณ ทั้งที่ตัวเองเป็นคนได้ผลประโยชน์อยู่ฝ่ายเดียว 7. ต้องการให้คนอื่นเป็นเหมือนความคิดตัวเอง แต่ไม่เคยถามความต้องการของคนอื่น ที่ต้องกินด้วยกัน ต้องไปไหนมาไหนด้วย ต้องทำอะไรแบบเดียวกันตลอด แบบนี้มันไม่ใช่แค่การเห็นแก่ตัวเท่านั้น แต่มันเป็นการทำลายจิตใจคนอื่นอีกด้วย เพราะมันบ่งบอกได้ ว่าคุณไม่เคยพอใจในสิ่งที่คนอื่นมี หรือสิ่งที่คนอื่นเป็น เพียงอยากให้คนอื่นนั้น เป็นอย่างที่ตัวเองต้องการไปทุกอย่าง